ไปไปไป วันสุดท้ายค่ะ เซลล์หมดร้านแล้ว ขายหมดแล้วค่ะ เก็บร้านค่ะ ปิดร้าน หมดแล้วค่ะ
โยโย่
นโปกมัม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 เก่งมากนโปก good boy good boy เก่งมาก
ลองก็ผิด
<laughs> ร้องไง ต้องร้องไง
นัตโตะมัมมัมมัมกู๊ด